พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ เป็น ธรรมเครื่องสงบ ระงับ จากสังขารทั้งหลาย คำว่าสังขารคือเครื่องปรุงแต่ง ระงับกายสังขารให้กายสงบ ระงับวาจีสังขารให้วาจานั้นสงบ ระงับมโนสังขาร ให้จิตนั้นสงบ เจริญสมาธิจิต ทุกครั้งเวลาหายใจเข้ายาวสุด ควรพักลมพักจิตนิดหนึ่ง เวลาหายใจออกยาวสุด ไม่ต้องพัก นี่คืออานาปานสติ ขั้นที่หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นเจริญแล้ว อานาปานสติ ในคืนที่พระองค์ จะทรงบรรลุ เป็นพระอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้า ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พฤกษ์ พระองค์ทรงกำหนดอานาปานสติ16ขั้น แต่ท่านทั้งหลาย ไม่ต้องเจริญถึง16ขั้น เพียงหายใจเข้ายาวออกยาว ท่านตั้งใจว่าเราจะไม่เปลี่ยน ให้เข้ายาวออกยาวตนตลอด แต่ธรรมดา หรือธรรมชาติ ของสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จะไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จะดำรงคงที่ ต้อง เกิดแล้วก็เสื่อม หรือทั้งเกิดทั้งเสื่อม เป็นธรรมชาติหรือเป็นธรรมดา ลมหายใจก็เช่นเดียวกัน อานาปานสติ ลองท่านตั้งจิตอธิษฐาน เพราะเราจะหายใจเข้ายาว ออกยาวโดยไม่เปลี่ยนแปลง ท่านจะรู้ชัด ว่าอะไรอะไรทุกอย่าง ต้องเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติ หรือเป็นธรรมดา ถ้าเปลี่ยนแปลง จากยาวเป็นสั้น ให้ท่านรู้ชัด ว่าหายใจนั้นสั้นลง พระพุทธองค์ตรัสว่า รัตสังวา อัสสะสันโต รัสสัง อัสสสามิติปชานาติ ให้ท่านรู้ชัดเวลาหายใจเข้าสั้น เกิดความรู้อย่างไร ให้ประคองใจ ตั้งใจให้ตรง อย่าไปถาม ว่าสิ่งที่เกิดนั้น มาจากอะไรเพื่ออะไร และชื่ออะไร เพราะธรรมะที่แท้จริง เป็นปรมัตถธรรม ไม่มีชื่อ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเขา พระองค์จึงตรัสได้ชัดเข้าไปว่า เกิดขึ้นอย่างใด ให้พวกเธอรู้อย่างนั้น อย่าได้นึกอย่าได้คิด อย่าได้สงสัย รัสสังวาปัสสะสันโต รัสสัง ปัสสะสามิติปจานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้น ให้รู้ชัด ว่าหายใจเข้าสั้น ต่างกันอย่างไรกับหายใจเข้ายาวอยากออกยาว ต่างกัน ด้วยหายใจเข้ายาวออกยาว จะต้องมีสติระลึกรู้ตลอดสาย แต่เวลาหายใจเข้าสั้นออกสั้น ท่านไม่ต้องตามเข้าไม่ต้องตามออก เวลาหายใจเข้าสั้น ลมกระทบจุดใด ให้มีสติสัมปชัญญะ ในจุดนั้นให้ชัด เวลาหายใจออก ลมกระทบจุดใด ให้ท่านกำหนดรู้ให้ชัด ว่าลมกระทบจุดนั้น เกิดสุขก็ดี เกิดทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี ให้กำหนดรู้ให้ตรงพระองค์ตรัสว่า ตัญจะปชานาติ เกิดขึ้นด้วยประการใด ให้รู้ด้วยประการนั้น เป็นมีด้วยประการใด ให้รู้ความเป็นความมีอย่างนั้นคืออะไร เวลาทุกข์เกิดขึ้นจากความหายใจ ประคองใจให้ตรงทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสว่า ประคองใจ ให้ตรงสุขนั้น อย่างเดียว จิตตังปะคันนติ ปะทะหติ ประคองจิตตั้งไว้ให้ตรง ถ้าเกิดสุขก็รู้ชัดไปในสุข เพราะสุขตัวนอกยังเป็นอุปทาน เจริญวิปัสสนา ต้องการที่จะละอุปทาน คือสุขที่เป็นอุปทาน ก็ควรกำหนดรู้ เกิดทุกข์ขึ้นมาก็ประคองใจ ให้ตรงทุกข์ เพราะทุกข์ตัวนอก ยังเป็นอุปทาน ให้เห็นหน่อยหน่อย หน่อยสิ่งนั้น ไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ก็ประคองใจให้ตรง ว่าไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทำจิตใจให้ตรงแน่วแน่ ให้มีสติ มีสัมปชัญญะ ให้ตรงต่อสภาวะ ที่เกิดขึ้น อย่าสงสัย อย่าดีใจ อย่าเสียใจ พระองค์ทรงตรัสว่า พวกเธอพึงทำลาย ความยินดี ความยินร้าย ในโลก ให้พินาศไป นี่คือ สติ สัมปชัญญะ ทำโลกให้ว่าง เพราะเรื่องของโลกมีเพียงสองอย่าง คือยินดี และยินร้าย ยินดีเรื่องอะไร ยินดีในลาภ ยศ สรรเสริญ และความสุข ยินร้ายเมื่อเสื่อมลาภ เสื่อมยศ ถูกนินทา และมีความทุกข์ ในเรื่องของโลก ทุกท่านหยุดโลกให้ได้ บุญกุศล จะแผ่ไปมหาศาล โดยเมื่อท่านมีสติสัมปชัญญะ แผ่แล้วไปทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกหมู่เหล่าไม่มีประมาณ สมาธิจิตนี่เป็นพลังของโลก เป็นพลังของจักรวาล บุญกุศลแผ่ไปทั่ว จักรวาล แม้ดวงวิญญาณของพระพุทธองค์ จะทรงดำรงอยู่ณ สถานที่ใด จิตภาวนาของท่าน ก็แผ่ไปถึงพระองค์ ไม่เหมือนกับการให้ทาน ให้ทานบางครั้งก็ไม่ถึง ถ้าพระองค์ ทรงไปอุบัติ ในสวงสวรรค์ ทานของเราก็ไม่สามารถ ที่จะตามไปถึง เพราะพระองค์ทรงเสวย ทิพยสมบัติแล้ว ฉันใด เพราะฉะนั้นจิตตภาวนานี้ยิ่งใหญ่ ท่านทำใจให้สงบ ด้วยการหายใจเข้าสั้นออกสั้น อีกประการหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสว่า สัพพกายะปฏิสังเวที อัสสสิ สามีติสิกขติ เธอ ย่อมศึกษา ว่าเราจะกำหนดกายทั้งปวง หายใจเข้า สัพพกายะปฏิสังเวที ปัสสติสามีติสิกขติ เธอพึงปฏิบัติว่า เราจะรู้กายทั้งปวง กายทั้งหมด หายใจออก ประเสริฐที่สุด อานาปานสติ จะพาท่านไปรู้ กายทั้งปวงกายทั้งหมด ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่สามารถที่จะรู้กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม ต้องรู้กายในกายเสียก่อน ว่ากายในกายคืออะไร หรือพูดง่ายๆว่า กายนอกกายใน อะไรเป็นกายนอก อะไรเป็นกายใน กายนอกนี่คือกายที่ถูกสมมุติ ว่ากายของคนนั้นกายของคนนี้ กายนั้นสวยหรือไม่สวย เป็นกายนอก ประกอบ ไปด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ที่เราจำกันได้ว่าสี่ธาตุ ประกอบเข้าเป็นกาย แต่ถ้าเราเจริญ สติปัฏฐานสี่ หรือจิตตภาวนา เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกลมนี่ก็จะทะลุทะลวงไปทุกๆส่วน และไปตามลำดับ ของกายทั้งปวง คืออะไรบ้าง ผม ขน เล็บ ควัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้น้อย ไส้ใหญ่ อาหารใหม่อาหารเก่า พร้อมด้วยกระโหลกและมันสมอง20 ประการ ที่คือ ที่เป็นธาตุดิน ที่เข้มแข็ง ไม่สุดวิสัยก็จะไม่ยกไม่คลอน ที่มีในร่างกายของเรานี้ เราจะรู้เห็นด้วยการเจริญ วิปัสสนากรรมฐานตามความเป็นจริง ไปตามลำดับ ไม่ข้ามขั้นตอน ส่วนธาตุน้ำที่เอิบอาบ ซึมซาบ แล้วไม่สุดวิสัยก็จะไหลไปในทางต่ำที่ไม่ได้กายนี้ ชั้นดี เสลด หนอง เลือด น้ำมันข้น <coughs> ดีเสลดหนองเลือด เปลวมัน น้ำเหลืองน้ำมูก น้ำมันไขข้อและมูด12 ประการนี่เป็นธาตุน้ำ ส่วนไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟยังกายให้เร่าร้อน ไฟยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย อีก4 กอง ส่วนธาตุลม ที่หมุนไปมาและพัดไปพัดมาตามธรรมชาติ ที่มีในกาย คือลมขึ้นเบื้องบน ลมลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในลำไส้ ลมพัดไปทั่วร่างกาย และลมหายใจ สติสัมปชัญญะจะเดินไปทุกๆส่วน นี่คือกายทั้งปวง โครงสร้าง ของร่างกาย ที่มีอยู่ เป็นประจำ แล้วต่อไปจะเห็นเป็น อารมณ์ของวิปัสสนา ที่คือกายนอก กายของธาตุ กายของกายของตัณหาอุปาทาน กายที่เกิดแล้วจะต้องจะแตก จะตาย จะผุพังเป็นรังหนอน นี่คือกายนอก รู้กายทั้งปวงเนี่ย คงพระองค์หมายถึงกายใน พระองค์ทรงตรัสว่า อัสสะสันโต อัสสะสามิติปชานาติ จึงพิจารณากาย ในกาย เป็นภายในบ้าง พังหิตาวา กายเยกายา นุปัสสีวิหรติ พิจารณากายในกาย เป็นภายนอกบ้าง อัจฉัตตภาหิตาวา กายเยกายา นุปัสสีวิหรติ พิจารณาเห็นกายในกาย ทั้งภายใน ทั้งภายนอกบ้าง นี่แยกกายออกเป็นสามส่วน คือส่วนสาม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ในมหา สติปัฏฐานสูตร กายที่จะเป็นวิปัสสนาอย่างไร พระองค์ทรงตรัสว่าสมุทยะ ธัมมา นุปัสสีวา กายัสสมิงวิหรติ พิจารณา ให้เห็นเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา คือความเกิดขึ้น เป็นภายในบ้าง นี่คือเหตุของกาย ที่มาของกาย หรือสมุทัยของกายคำว่าสมุทยะคือสมุทัย สมุทัยนี่คือเหตุ เหตุของกายคือความเกิดขึ้น ของรูปของนาม ความเกิดขึ้นของรูปของนาม เป็นภายใน ในฐานกาย มีรูปขันธ์ ยืนให้ญาณรู้ ให้ญาณเห็น รูปขันธ์ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน ไม่มีเราไม่มีผู้อื่น เป็นยังไง รูปขันธ์เป็นอนิจจัง คือรูปขันธ์ที่ยืนให้ญาณรู้ญาณเห็น เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ในรูปเดียวในนามเดียวกัน ไม่ใช่สามรูปสามนาม อย่างที่พระองค์ว่าเกิด ญาณสามประการ อุปาทญาณคือการเกิดขึ้น ทิฏฐิญาณ คือการตั้งอยู่ ภังคญาณ คือการดับไป เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ในรูปเดียว ในนามเดียว ที่เป็นวิปัสสนาที่รูปขันธ์ ยืนให้ญาณรู้ให้ญาณเห็น และพระองค์ทรงตรัสต่อไปอีกว่า วยธรรมา นุปัสสิวา กายัสสมิง วิหรติ พิจารณาให้เห็นความเสื่อม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่เกิดขึ้นแล้วจะคงที่ เกิดแล้วมีความเสื่อมเสื่อม สลายไปทีละน้อยทีละน้อย เราไม่รู้ เหมือนรอยมือในด้ามมีด เราไม่รู้ว่าเราจับมันก็เสื่อมไปตลอดเวลา หรือเหมือนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งเรามาตั้งไว้มันก็เสื่อมเสื่อมสลายไป อยู่อย่างนั้น นี่คือรูปนาม ที่อยู่ในญาณรู้ญาณเห็น ประการที่สาม สมุทยะ ปยธัมมา นุปัสสิวา กายัสสมิง วิหรติ พิจารณา ให้เห็น ทั้งความเกิด ทั้งความเสื่อม ตอนที่เห็นนั้น ผู้ปฏิบัติ จะไม่มีอัตตาตัวตน ตอนแรกว่าเราเจริญสติ เราเจริญ สัมปชัญญะ เมื่อสติ สัมปชัญญะ เต็มรอบ เต็มบริบูรณ์ จะไม่มีเรา ตัวสัมปชัญญะ เกิดเป็นญาณ ตัวสติเป็นกิริยา ที่พระองค์ตรัสว่า ยาวะเทวะ ญาณมัตตายะ มีญาณแต่สักว่ารู้ ปฏิสติมัตตายะ มีสติ แต่สักว่าอาศัยระลึก เราว่างจากตัวตน เมื่ออุปาทานดับ เช่นอุปาทานของรูปก็ดับ อุปาทานของเวทนาก็ดับ อุปาทานของสัญญาก็ดับ อุปาทานของสังขารก็ดับ อุปาทานของวิญญาณก็ดับ จึงเป็นรูปังอนิจจัง เห็นว่ารูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา ความจำร้ายจำได้ไม่รู้ก็ไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง แม้วิญญาณธาตุที่รู้พิเศษ ก็ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ รูปังทุกขัง รูปเป็นทุกข์ เวทนาทุกขา แม้เวทนาก็เป็นทุกข์ สัญญาทุกขาสังขารก็เป็นทุกข์ วิญญาณังทุกขังแม้วิญญาณก็เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน สัญญา อนัตตา สัญญา ความจำได้ไม่รู้ก็ไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลาย ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา แม้วิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตน นี่คือ วิปัสสนา วิปัสสนาจะต้องเห็น รูปนาม โดยประการต่างๆ เป็นพิเศษ และพิเศษอย่างนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า อัตถิกายโยติวา ปะนัสสสติ ปัจจุปัตติตาโหติ หรือสติ ตั้งไว้เฉพาะปัจจุบัน ตั้งไว้เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น อานิสสิโตจะวิหารติ เธอจะไม่เข้าไปยึดถือ เธอจะไม่เข้าไปยึดติด นะจะกินจิ โลเก อุปปาทิยติ พวกเธอจะไม่ยึดถือสิ่งใดๆ ทั้งปวงในโลก เอวังโคภิกขเว กายเยกายา นุปัสสีวิหรติ พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดังนี้แหละภิกษุ ชื่อว่าเห็นกาย ในกาย นี่คือกายานุปัสสนา ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาให้ดี เพราะการเจริญจิตภาวนานี้ เป็นกุศลมหากุศล